เอาสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมอ่าทางบุญนำโชคได้มาตามตัวเลขของปู่เฒ่านะครับผมอ่ามาเบิ่งว่าปู่สิมีแนวทางตัวเลขจังใดไปฝากไปตอนพี่น้อง FC ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
ในบิณฑบาตกรุงเทพคือเก่ากับเณรเก่า
อ๋อครับ
ฝันคือเก่า
ฝันคือเก่า
แต่สมัยฝันแต่สองสามเดือนที่แล้วฝันว่าได้บิณฑบาตกับเณรเก่า
ครับ
อยู่วัดกรุงเทพนะตอนนั้นมันออกสิบเจ็ดบ่ตอนนั้น
โอ้ปูปูยังจำได้อยู่บ่
อันบ่ถามแม่โบมาเศร้านี่
โอ้
แม่โบเนาะเอ้าปูตอนปูว่านี่หนูก็ถือได้เพิ่นว่า
อืม
มันออกสิบเจ็ดนะเนาะ
ครับ
มันก็ได้อยู่แม่โบแม่โบว่าให้ฟัง
สิบเจ็ดหรือสิบเอ็ดปู
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอเคครับ
สิบเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับผม
ส่วนนั้นฝันเธอที่สองฝันเมื่อวานนี่
ครับ
ต้นไม้ฝันบ่ได้จะจำไม่ได้จำได้แต่ว่าอันจำได้ครั้งสุดท้ายจำได้ว่าโยมเอาผ้าไตรมาถวาย
ครับ
ผ้าไตรมาถวายเอามาเป็นสามหาสามเจ็ดแล้ว
อืม
พันว่าเพิ่นเอาผ้าไตรมาถวายโยมว่าแต่ที่แรกมันบ่จือ
ครับ ครับ
ที่แรกมันบ่จือจือตัวท้ายมันเพิ่นเอาผ้าไตรมาถวาย
ครับ
มันจะเป็นยังไงวะตัวอืมเป็นสามหาหรือสามเจ็ดบ่มันคือดูมือแรกมืออื่นมือแรกก็หัวใจเรามันพามันจริงอ่ะ
ครับ
เออมือนี่นะ
อืม
มือมือนี่ก็ฝันอีกรอกมันพามันจริง
อืม
เออ
ปกติปูสิฝันวันพระวันศีลตลอดแม่นบ่
โอ้มันก็เขาวิชาตอนนั้นพอดีนะ
โอ้
เขาวิชามันเนี่ยเขาตอนนั้นพามันฉิน
ครับผม
เขาทำร้ายกับเขาจะว่ามันน่ะ
เลขคำนวณปูเฮ็ดแล้วบ่ค่ะ
อ่าเรื่องของเรื่องของเด็กคำนวณอันนี้ อันนี้สูตรเดียว อันนี้ อันนี้สูตรเต็ม
อืม
อันนี้สูตรเต็ม
ครับ
อันนี้สูตรเต็ม อันนี้สูตรที่มาแข้งที่สุด
ครับ
สูตรที่มาแข้งที่สุดสูตรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้สูตรอันนี้สูตรเต็มเนี่ยสูตรเต็ม
ปูยังบ่จับคู่แม่นบ่ค่ะนี่หรือว่าจั่งใด
หมออันจะพูดกันเนี่ยนะอันบนก็เจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดแหละ
เจ็ดสามหนึ่ง
อันนี้ก็ เออนั่น สามหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดนะนะอันนี้นี่นี่อันนี้สามหาสามเจ็ดล่างนะ
สามหนึ่งเจ็ด
ครับ
สามหาสามเจ็ดล่าง
เก้าหนึ่งเจ็ด
เออ แต่ว่าเลขสามตัวให้เลยเก้าหนึ่งเจ็ดนะ
สามห้าสามเจ็ดล่างตีค่ะ
สูตรสูตรซ่องนั่น
เออสามหาสามเจ็ดล่าง
สูตรซ่อง
อันนี้ อันนี้สูตรเต็มมันอันนี้สูตรเต็มมันเออนั่นละสูตรเต็มมันเจ็ดมันจะเข้าสูตรนี่ละมันจะเข้าสูตรตัวนี้ละ
อันนี้เขาเอิ้นว่าสูตรหยังล่ะปูนี่
อืม
สิว่าป่าตะเพียนกับบ่แม่น
โอ้ย สูตรสูตรพิเศษเลย
สูสูตรพิเศษ
อืมสูตรพิเศษเลยสูตรพิเศษเคยเขา
อ๋อ จากงวดติดปู
เคยเขาอันสามตัวตรงๆมาสองงวดสามงวดติดๆกันไหม
อืม
สมัยมันออกสี่เจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเนี่ยเฮ้ยออกกลับมาออกหนึ่งห้าเก้าเก้าหาหนึ่งเงินเคยออกมาสามตัวตรงๆโลดเลยไหม
ครับ
ค่ะ
สูตรพิเศษนี่มันมาปู
เออสูตรนี่
สูตรพิเศษเนาะปูเนาะ
เคยให้สามตัวตรงๆเลยถามหมดในเสนเรา
ครับ
สูตรกูเลย
ครับ
แล้วเอาสามตัวตรงๆ
เลขฝันปู่นี่ก็เป็นหนึ่งเจ็ดแม่นบ่ค่ะที่ที่ปู่ฝัน
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะ
แต่ปู่สิฝันอีกอยู่แม่นบ่ค่ะ
ฝันนี่เลยเนาะ
เอ้าบ่ฝันจังไดเนาะเออ
พวกเขา
ห่วยกูสินอนอยู่ปูสินอนอยู่เนาะก็ฝันแหล้วเนาะ
เออ เขาวิชาอาคมเหมือนแรกมืออื่นนี่แหละวันพระวันศีลนี่แหละ
โอ้ ยเว้าไปทั่วไปทีบเด้อเนาะ
วันพระวันศีลนี่แหละ
เออ
ค่ะ
อืม
ปูก็สิฝันตัวบ่ฝันจังไดต้องถามว่าปูนอนมื้อละจักชั่วโมงกันตัวอืม
อืม
อันนี้
เธอก็บอก
เลขเลขฝันปูคือ 17แล้ว
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ให้ให้ให้ทิ้งอันนั้นบ่ไอ้เลขไอ้หยังเกาะมาถวายผ้าไตรจีวรน่ะนะ
อ่ะ บอให้จิมอันนั้นเลขร่างเนาะสามหา
โอ้เลขล่าง 3537
สามหาสามเจ็ดน่ะ
ค่ะ
อืม
อันอันฝันที่แรกฝันว่าจะบิณฑบาตเขาเน้นเก้า
ครับ
กรุงเทพน่ะ
ครับ
เน้นเก้าแต่ปูแล้วมาหาไม่บัวมาสอนเอาสมัยปูว่านี่มันคือออกสิบเจ็ดแล้ววะ
ครับ
ไม่บัวมันไม่ออกสิบเจ็ดเล่าไม่บัวก็ถือนะ
ค่ะ
ครับ แล้วปูขึ้นมักตัวใดในเนี่ย
สิบเจ็ดนี่แหละ
มักสิบเจ็ดมักหลายกว่าหมู
สิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดสามเจ็ดพวกนี้สามห้าพวกนี้นะหมดเท่านี้ละ
อืม
สิบเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยสามห้าหมดเท่านี้
ครับ
สามตัวเนี่ยสิบเจ็ดสามเจ็ดสามห้า
แล้วเลขสามตัวนี่ปูมักบ่เลขสามตัวนี่สามเจ็ดสามหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนี่
บ่ เก้าสามเจ็ดเนี่ยเก้าหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะพวกนี้ล่ะ
มักบ่
มาดู
มักคือกันผมสิวงให้เบิดซะนะ
เออ วงอ๋อ
เออวงรถ
เก้า
อืม
เก้าหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะวงหลาย่
นี พูดแล้วมักเนาะจัด
เออ
บ่ต้อง
เออ
บ่ต้องบ่มีตัววง
อืมไว้นี่
เลขเลขบ่หลายตัววงได้เลย
แม่น
เลขบ่หลายตัว
แม่น
งานงาน
เป็น
ทำก็เลขตัวเดียวเนาะ
เป็นผมซื้อเบิด ซื้อเบิดกูโต
เฮาเฮาบ่ได้หลายตัวเฮาเท่านี้เนาะ
ครับ
เฮาเท่านี้เนาะบางทีล่างนี่ก็แล่นขึ้นบนได้เด้อย่าบอกกันได้
อืมก็คือปูให้ปูให้ซื้อทั้งล่างทั้งบนไว้นำ
อย่าบอกเออ โอ้
ค่ะ
อย่าบอกเรื่องแล่นขึ้นบนได้แล้วบางเทื่อน่ะเดี๋ยว
กลับน้ำบ่ปูกลับน้ำบ่
ว่าอยากให้กลับเหลือเจ็ดหนึ่ง
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ไปกลับนำ
เออนั่นล่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอยากให้กลับนำแล้ว
โอ้เลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคือดังแท้ปู
บ่ดังบ่
ดัง
ทุกสำนัก
อาจะแล้วยังไม่ได้ไปหลายเทื่อ
ตอนตอนนี้ซื้อบ่ได้แล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ว่าแม่นบ่
เออ บ่
อยากเบิดเพียงแล้วปูหาบ่มีเลยน้ำเพียง
อ้าว อ้าวมันฝันแนวเก่า
อืม
ฝันแนวเก่าฝันเคยฝันอันแม่บัวเจ้าจำได้อยู่บ่ข้อยฝันว่าในบิณฑบาตกับเรื่องเก่าตอนอยู่กรุงเทพมันออกตัวโอ้ยข้อยก็ถูกอยู่แล้วว่า17ปู17แล้วว่าแม่บัวว่ามื้อเช้านี่เด้เขาก็ถามมื้อเช้านี่
อืม โอ้เราคือความจำดีเนาะ
อือ
ครับ
จำได้พร้อมว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เออเราเราเราเคยถูก
เราถือ
ครับผมโอ
เราถูก้แม่บัวเราถูก
เด้
ครับผม
ตอนปู่เว้านี่เราเราแปลเราถูก
ครับปู
ค่ะ
เนาะ
อืม
เราก็ซักเมื่อเมื่อกี้นะเราเฮ็ดกล้วยบวชชีถวายกินแล้วก็ทดลองมึงเนาะ
อืม
ลองเบิ่งเป็น
ค่ะ
โชคให้ห
ครับ
แนวทางเนาะปูเนาะ
มานเนาะเออ เป็นแนวทาง
ค่ะ
อืมเป็นแนวทาง
มันโชคให้หมาน
อืม
มันซอยปูเลยไม่เอ็ดมา
ครับ
อืม
เฮ็ดมาพิงศาลาพักฮ้อนแน่
ครับ
ค่ะ
ศาลาอเนกประสงค์แน่เออ
นี่ครับเพื่อเป็นเพียงแนวทางเนาะปูเนาะหาเพียงสุขมีโศกมีไส้น้ำกันเนาะปูเนาะ
อืม เดี๋ยวมีโชคมีหมานโอ้ยอืมสิหมานงวดนี้นะเพราะว่าปู่บ่มี
แต่เก่ากับปูก็ฝันแม่นเนาะฝันได้สามโตตรงเนาะ
เฮ็ดศาลา อืม
อืม
โอ้ยนี่หมดแล้วแปลเอาอยู่เลยเลย
ครับ
สูตรคูณปูนี่แล้วที่เด็ดครับมันเคยเข้าสามตัวตรงๆ
เออก็
หลายงวดอยู่เนาะปูเนาะ
สองงวดสามงวดที่ที่กันไหม
สูตรเครื่องหมายคูณนี่แล้ว
นั่นล่ะ
<coughs> เลขห้าตัว
มันคือเขาดูอยู่แล้วเอ้า
ครับ
เบิ่งแม่ทดลองแม่เวลามันออกมา
ครับ
มันสิไกลหรือมันสิไกล
โอ้ยคันแม่นงวด
เออเออ
โอ้คันแม่น
อืมอืม
คันแม่นงวดว่างหันได้ตัวนี้ออกมานี่ก็เข้าหนึ่งเก้าเลยนี่นั่นปู
โอ้ อื อืม
แต่ว่าบัดนี้เบิ่งเด้องวดว่างหันมันเลขทางใต้
มันแสดง มันแสดงถึงเทิงอยู่แล้วบัดนี้มันแสดง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสามหาหาสามหนึ่งสามเจ็ดมันแสดง
ครับ
มันแสดงไปเป็นละมันแสดงสีเหลืองแค่หลายข้างมันก็แล่นลงมาผีแล่นขึ้นเทิงเนาะ
ครับ อืม
นะอืม
ตัวที่ปูจับก็เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ดคือตัวที่ปูมักเนาะ
อืม นะ
อืมแต่ว่าหาปูเนี่ยเอาลงมาไว้ทางล่างเนาะปูเป็นสามหาสามเจ็ด
อืม อืมพอมันฝันคือสุดท้ายฝันที่แรกก็บ่จื้อหรอกมาจื้อตอนที่ว่าเพิ่นเอาผ้าไตรมาถวายน่ะ
ครับ ครับ
อ๋อครับ
เพิ่นเอาผ้าไตรพอปู่ก็เร่งเฮ็ดงานมันเมื่อยนะบ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อนเต็มที่
ครับผม
นั่งสมาธิก็นั่งหน่อยนะ
อืม ครับ
พอเฮ็ดแต่งานนะ
ก็
พาเขาเจ้าเทปูนเทหยังเนี่ย
ครับผมผลงานนะ
มันก็เลยมาเฮ็ดผาพนิ่งปิ้งนั่ง
ค่ะ
อืม
เฮ็ดนี่
เลขกันหน่อยๆหางทันตัวนี่แหม FC มักตัวใดก็จับเอาทันตัว มันสิจับหมดนี่ก็บ่หลายตัวนะปู
มัน
ครับ เลขมันบ่หลายตัว
มันมันเลขมันก็คือกันอยู่เลยล่ะมันคือกัน
มันก็เลขตัวเดียวเนาะ
อืม
แต่
ปูเนาะ
อืม
ว่า
สามหนึ่งเจ็ด
หางเดียว
ครับ
อันอันนี้มันก็คือกันอยู่เลยล่ะ
ครับ
ค่ะ
สูตรหนึ่งสูตรสองมันก็จะคือกันบ่ได้ล่ะ
อืม
มันคือมันมันสับกันซื่อๆ
ครับ
จ้ะ
ครับ
สับกันอยู่ซื่อๆ
ค่ะ
นั่นล่ะ
บ่เพิ่นว่าถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่ปูจับหันก็ไปจับเอาไม้โลดอยู่ในอั่น
เออให้ให้จับเองก็ได้
ตารางน่ะเนาะปูเนาะ
ให้จับเองก็ได้เออจับเองก็ได้
ครับ ผู้ใดสิมัก 759
เออเออเออ
ก็ว่าไป ผู้ใดสิมัก395 359 ก็ว่าไป
ให้ ให้สิมัก สามหนึ่งหาหรือไผสิมักสิบห้าก็ได้
ครับ
ค่ะ
สิบห้า
อืม
หรือมักเสือสิมักเจ็ดห้าห้าเจ็ดเป็นก็ได้นะ
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าปูมัก17เนาะครับเพราะว่ามันบ่ได้เข้ากับความฝันปู
อืมเคยมัก นั่นล่ะเขาเขาเขา
นะครับปูเพิ่นก็มัก17ครับเพิ่นก็ได้เขียนให้ตัวนี้ เอาก็ชัดเจนตัวครับบัดนี้
อ่าให้เจริญรุ่งเรืองตัวเนาะ
ครับสาธุปูสาธุ
ให้โชคให้หมานอยู่ดีมีแห้งทุกคนเลย
ค่ะ
ครับ
ให้ร่ำให้รวยทุกคนตัวเนาะอ๋อสาธุ
ครับสาธุ
สาธุค่ะ
ให้เจริญเจริญ
ครับ
สาธุ